สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยุสคานั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมนะครับก็จะเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ก็มีรถเก๋งนะครับ ขวัญใจวัยรุ่นสายซิ่งมาอีกหนึ่งคันนะฮะนี่เลยนะครับสีส้มแบบสวยๆนะครับสปอร์ตสปอร์ตด้านข้างผมนี่เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Honda Jazz จี เค นะฮะแล้วก็เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Auto ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเลขไมล์ หกหมื่น กว่าโลนะครับเพื่อนๆคนไหนที่หานะครับเจ้าตัว Jazz จี เค นะฮะสีแบบ เด่นๆแบบนี้ก็นะครับก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ หรือว่า ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทั้งละเอียดภายนอกภายในนะครับของเจ้า Jazz จี เค คันนี้นะฮะว่าน่าสนใจยังไงนะครับในส่วนตัวค่าตัวของเขานะฮะเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหาช่องผมให้หน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อ่ะนะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Jazz จี เค ตัว อาร์ เอส นะฮะสีสวยด้วยแล้วก็นานๆจะเข้ามานะสีสวยสวยๆแบบนี้นะฮะค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะฮะ เดี๋ยวฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเริ่มผลิตนะครับก็ไฟหน้านะครับจะเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ นะไฟหน้าแบบนี้นะฮะกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมตัดกับตัวสีดำเป็นโนแบ็กนะฮะแล้วก็มีโลโก้ อาร์ เอส มาให้นะครับนะกันชนหน้าก็จะได้เป็นสีตัวรถตัดกับตัวสีดำด้านแล้วก็มีลาย Kevlar มาให้ไฟไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะมาพร้อมกับตัวยางนะครับ โยโกฮาม่า Blue Earth นะฮะนี่เลยนะครับ ยางตัวนี้นะฮะจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะฮะดิสเบรกนะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะยางปี สองพันยี่สิบสอง แท้เลยนะครับ นะ ส่วนล้อแม็กนะครับเงางามไม่มีริ้วรอยเลยนะครับตัวรถบางๆนะครับ นะแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับนะมีในส่วนตัวไฟเลี้ยวกระจกจะได้เป็นสีดำนะฮะลายน้ำ Honda นะครับมีครบกุญแจ keyless นะฮะ ละเอียดตัวรถนะครับ นี่เลยสีเสือต่างๆเดิมๆนะฮะสวยนะสีนี้นานๆจะเข้ามานะจะเป็นสีส้มนะครับ นี่ภายในนะครับก็แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นะตรงนี้จะเป็นผ้านะครับกระจกไฟฟ้า นะครับ นี่เลยนะฮะ นะตัวเลขเพจต่างๆนะครับนะตัวรุ่นนะครับนี่ จี เค นะครับห้าแปดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโรงงานผลิตที่ปราจีนบุรีนะครับนะแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นหกตัวหลังจะเป็นเลข number run number ของตัวรถ นะครับตัวเครื่อง แอล หนึ่งห้า แซด นะครับ นี่เลยนะครับผม นะน็อตเดิร์ต่างๆไม่มีขยับนะฮะสวยๆนะฮะผ่อนได้ถึงเจ็ดปีนะผ่อนเจ็ดปีก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เบาะสวยๆเลยนะฮะภายในภายในนะฮะคันนี้ ได้เดิมมากนะครับเบาะสวยมากนะครับ นะเลขไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับ ด้านหลังนะฮะ สวยเลยนะครับนะ สี่แปดห้านะฮะพี่ๆสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ นี่นะฮะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับเดี๋ยวป้ายทะเบียนเดี๋ยวโอนย้ายเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีนะครับมี diffuser มาให้นะฮะ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับเปิดทุกวันเลยนะฮะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับผมนี่ภายในค่อนข้างสวย นะฮะ ผ่าด้านหลังนะครับ อยู่ครบเลยนะฮะ อ่าบอกได้เลยว่าใครที่หาแจ๊ส จี เค อยู่นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับกุญแจ keyless นะกุญแจเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะฮะ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ต่างๆมีมาให้หมดเลย นะครับ นี่นะฮะมี paddle shift มาให้ด้วย นะเป็น push start แบบนี้ นะครับนี่เลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสี่กิโล นะครับ นี่นะฮะ แอร์ออโต้มีกล้องถอยหลังมาให้ นะครับมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับเพื่อนนะครับตั้งอยู่ที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกัน นี่นะฮะตัวน็อตนัทนะครับใสๆเลยไม่มีขยับเลยนะครับเบรก เอ บี เอส มาร์กโรงงานอยู่ครบห้องเครื่อง นะครับแห้งสนิทนะครับ ทางนงทางหน้าต่างๆนะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับพี่ๆที่ หานะครับตัว Jazz จี เค นะครับตัวพิเศษก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้เป็นตัว Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Auto ปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับ เลขไมล์นะฮะ หกหมื่นเจ็ดพัน นะฮะค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ